วิธีการเฮ็ดอ่องปูของ พักได้เข้าอาคาโดยเฉพาะเลยเนี่ย สุดยอด สบายดี เอฟ ซี เมื่อทุกคนบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว มื้อนี้มาพบกับซ่องบ่าวเตย มื้อนี้เฮายังอยู่สวนอาคาน้อยเนาะทุกคนเนาะนี่เฮายังอยู่ เทียง หรือว่าอยู่สวนของอาคาน้อย ตอนนี้มื้อนี้เฮาจะมีเมนูแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องเนาะในมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็คือจะมีเมนูปู จักหน่อยครับไปเบิ่งกันเลย นี่เนาะทุกคนจะเป็นปูเมื่อวานเราไปหามาเนาะ ไปหาง่ายๆเลยทุกคนปูโคตรหลายเลย นี่ นี่จะเป็นปูเนาะ เมื่อวานเราไปหาบ่ฮอดชั่วโมงก็ได้แล้ว ได้หลายขนาด เอาจักหน่อยจะมีเมนูใดแซ่บๆตามลุ้นไปนำกันเลยทุกคน นี่ตอนนี้เรากำลังใส่ผักใส่หยังเราก็จะแกงผักแดกกับเห็ดปู สาวครูเฮาเนาะแม่ครัวตามเคย <laughs> มื้อนี้เฮ็ดปูแบบใดสาวครู อ่องปูแบบอาข่าเนาะ อ๋อทุกคนเกมลุ้นกันว่าหน้าตาจะเป็นแนวใด แล้วรสชาติเป็นแนวใดเนาะอย่าลืมนะทุกคนติดตามไปยาวๆผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อว่าบ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจช่องบ่าวเตย อันนี้จะเป็นใบขิงทุกคนเอามาแกงผักแล้วใส่ใบขิง ใส่หยังแล้วก็กับอันผักอีตู นี่กำกอเนาะทุกคนนี่นะ หรือว่าผักอีตูแซ่บ ตอนนี้สาคูกำลังจับปูมาเนาะกำลังจะเฮ็ดเมนูอ่องปูทุกคนปูใส่ใหญ่ๆเลย จับโซ่ได้สาคู <laughs> ใส่ใหญ่ๆเลยเนี่ย อ่องปูเฮา ตัวใหญ่ๆเลยป้าใหญ่ๆดำๆไว้ นี่นะปูจะมาเฮ็ดเมนูอ่องปูปูห้วยทุกคน วานไปหามา
หามันบุกก่อย
ว่าใช้เวลามีแต่ประมาณ อ่า ก็สี่สิบห้านาทีได้โมงหนึ่งเลยทุกคนโอ้ มันมันเลย
ว่าอยู่เฮ็ดจักโตดี
เอาเอาใจสักครู่อะไรจักตัวได้ แต่มันพอกินกันแหละ
โอ้ ตัวใหญ่นี่กินตัวน้อยนี่แน่
อ๋อมันมันขะมันบีบกันเนาะมัน
อืม
ตัวเอาตัวใหญ่ๆออกมาลดเออ เออ <laughs> ระวังดีเพื่อนสักครู่ อ๋อ
หลังก็
นี่เนาะตะปู โอ้หลาย สองสี่หกเจ็ดตัวแปดตัวพอละ นี่ นี่เนาะขั้นขั้นตอนก็เฮ็ดอ่องปูสูตรอาข่าเนาะ ก่อนอื่นมันก็ต้องมาตำหัวผักเทียมเกลือแล้วก็ใส่ ผงชูรส ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> ของแซ่บ ใส่หลายผมหล่น <laughs>
บ่เกี่ยว
ผมหล่นเด้อใส่หลายสักครู่ <laughs> แล้วก็จะมีผักหอม
เกี่ยว ลบสิบ
หอมน้ำแล้วก็ผักอีตู อืมหรือว่าผักกำกอเนาะผักอีตู มันฮ้องได้หลายภาษาภาษา
ติดแบบนี้ สู้กันยังไง
อ๋อหอมหอมเครื่องสมุนไพรแล้วทุกคน ขนาดตำแต่เครื่องสมุนไพรก็ว้าหอมผักอีตู กำกอหอมน้ำออกมาแล้ว หิวข้าวเลย <laughs> ได้กินแล้ว ยังบ่ใส่ปูเทื่อก็ยังได้กินแล้วทุกคน ตอนนี้สักครู่กำลังแกะปูเนาะแกะแล้วก็ออกมันจะป้าไปหั่น แล้วเอาตัวมันมาตำเนาะมาตำใส่เครื่องหอมที่เราตำไว้นี่ เอาตัวมันใส่เลยใส่ลงไป ในครก อืม อ๋อทุกคนตัวนี้ใหญ่ขนาด นี่ทอดยกขึ้นดีๆสักครู่ทอดดาสักครู่แล้วก็ยกเลย <laughs> โคตรใหญ่เลย
มัน
ตัวนี้ มันปูป้าเธอ คันเป็นปูทะเลเด้อเขาอันนี้ก็สุดยอดแล้วนะแน่
ป้า แซ่บสุดเลยนี่
อืม
แล้วทางในมีขี้
อันนี้เป็นมันเป็นมันปูเลย สุดยอดเลย ตัวใดก็มีมันปูหมดเลยทุกคนอ๋อช่วงนี้ มันกำลังตุย อุดมสมบูรณ์เนาะอยู่เขตนี้มันตุย นี่ นี่เนาะทุกคนหลังจากเราตำแล้วแล้วก็หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะเอาไปใส่อยู่อ่องตัวปูหั่นเนาะทุกคนไป นี่สาคูจัดการเลย แม่ครัวอยู่อัน เฮือนสวนอาข่าน้อยเนาะมีแต่คนเดียวเนาะทุกคน <laughs> ใส่
ใช้งานเต็มที่
ใส่งานให้เต็มที่เลย ทุกคนเป็นแม่เหย้าแม่เฮือนต้องเฮ็ดเวียกให้เป็นทุกอย่างนะบ่ว่าเรื่องแต่งอยู่ครัวกิน อ๋อเอาใส่ในอ่องแบบนี้เนาะ สักครู่รสชาติจะเป็นแนวใดมื้อนี้รับประกันว่าแซ่บหรือ หรือว่าแนวใดเนี่ย
ลองก่อน
ฮะ <laughs> ลองก่อนจึงฮู้
ลองก่อนจิฮู้
<laughs> อืม
เบิ่งทรงแซ่บบ่
อืม นี่เนาะทุกคน หลังจากเราตั้งหม้อน้ำมันร้อนๆแล้วเราเอาอันปูเราลงไปเนาะเราบ่จำเป็นต้องใส่น้ำมันหลายเด้อ หากว่าใส่น้ำมันหลายแล้วก็มันเครื่องข้างในเนี่ยมันจะออกมาเนาะเราต้องเฮ็ดค่อยๆมันแหมเข้าไป นี่คือวิธีการเฮ็ดอ่องปูของสาวคู่อาคายามิ <laughs> แหม นี่เนาะสาวคู่คนงามอยู่นี่ล่ะ <laughs> คน นี่อาหารเฮาก็เป็นอันว่าแล้วหมดแล้วนี่อ่องปูนี่
เมนูหยังก็
แซ่บๆเมนูอ่องปูของสาวคู่
เมนูหยังวะ ของปู
เออ สาวคู่เฮ็ดโดยเฉพาะเนาะนี่บัดนี้ขอชิมก่อนทุกคน อืม อืม คือ <laughs> แซ่บ
เอาอันนั้น เอาพี่
อืมได้ทุกคน แล้วอีกอย่างอันนี้มันข้าวใส่บังไม้ไผ่ กินกับอ่องปูสุดยอดเลย
ฝีมืออาข่าน้อย
อืม บางอันนี้ของอาข่าน้อยเนาะชิมืออาข่าน้อยเขาปั้นได้เขาอาข่าโดยเฉพาะเลยเนี่ย อืม สุดยอด อืม อืม อืมกินข้าวอาคาตัวเองไปเนี่ยทุกคน <laughs> อืม
คือกับซื้อคือกับซื้อ
เดี๋ยวลองชิมฝีมือสาวคู่กันเนาะ อืม
ลองเบิ่ง ยังบ่ค่อยอ่ามุนมันได้ ได้อยู่
สุดยอดเอา เอาทุกคนตอนนี้บัตเตขอกินก่อนนะ สักครู่ลงไม่ลงสักครู่
รสชาติก็ได้อยู่เนาะ
อืมรสชาติได้
<laughs>
อาหารแซ่บ
นอนดึกมันขึ้นนอนดึกแล้วบ่สบายปานใด
<laughs> เจ็บคอหน่อยนะ <laughs> อากาศเนาะเมื่อวานไปตากฝนมา เอาทุกคนบัตเตขอกินก่อนเด้อตอนเนี้ย <laughs> อันนั้นทุกคนหลังจากเรากินข้าวอิ่มแล้วก็บาดนี้บัดเตขอปิดคลิปซ้ำนี่เนาะเอาทุกคนสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า
กินปูต่อ <laughs>
<laughs> บ๊ายบาย